เรื่องผีเล่า พบจุดจบที่โหดร้าย เลยกลายเป็น วิญญาณเฮี้ยน
เรื่องผีเล่า หนังผีบรรยากาศแบบไทยๆ ที่แบ่งเป็น3ตอนในเรื่องเดียว คือเปิดเรื่องมาด้วยตอนอยู่ในรถ ที่หนังจะพาเรานั่งแท็กซี่ ไปกับลุงโชเฟอร์ ที่มีบุคลิกแปลกๆ ให้เราได้ลุ้นตามตลอดว่าแกเป็นผีหรือคนกันแน่ และแกจะขับพาพี่เป้ไปที่ไหน ส่วนตอนที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีในโรงแรม โดยตอนนี้มีชื่อว่า ไปผุดไปเกิด คือ จะว่าไปแล้ว การเข้าพักในโรงแรม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ แต่เราไม่อาจจะรู้ได้หรอกว่า ห้องที่เราจะไปนอนอยู่นั้น ทั้งคืน มันเคยเกิดเรื่องสยองอะไรขึ้นมาบ้าง ซึ่งหนังจะพาเรา ตามติด ไปกับหญิงสาวที่มีสัมผัสพิเศษ ไปทำภารกิจบางอย่างที่โรงแรม ซึ่งผมว่า หนังได้หักมุมอยู่ 2-3 รอบด้วยกัน เนื่องจากช่วงแรก สถานการณ์ดูคลุมเครือ พาให้คนดูหลงว่าใครคือผีหรือใครคือคนกันแน่ ซึ่งผีก็โผล่ออกมาหลายฉาก แต่ที่ผมกลัวกลับเป็นภาพเบลอๆของดวงวิญญาณ ที่เหมือนคลิปหลอนในดาร์กเว็บ มันเล่นกับความรู้สึกมนุษย์ได้ดี ตอนสุดท้ายคือตอนใบลาน ผมชอบบรรยากาศในช่วงแรกของตอนนี้นะ ที่มันดูขมุกขมัว และพาเราไปสัมผัสกับบ้านไม้เก่าๆในต่างจังหวัด ความคลุมเครือ ชวนให้สงสัยของห้องหับบางห้องในบ้าน เหตุการณ์จะเกี่ยวเนื่องกับความแค้นข้ามภพชาติ ที่หนุ่มนักเขียน ได้ไปพบเจอ พี่หมากที่เล่นเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้แสดงได้ดีมากครับ